ดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งมีคลิปพิเศษมาเสนอนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ คลิปพิเศษของมาดามติ้งก็คือว่ามาดามติ้งอยากจะมาขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามคลิปของมาดามติ้งมาจนได้ถึง 1,000 ซับ 1,000 คนติดตามแล้วนะคะ มาดามติ้งต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งค่ะ เพิ่งได้ 1,000 ซับนะคะ แต่ hour หรือว่าชั่วโมงของมาดามติ้งยังไม่ผ่านนะคะ ยังอีกเยอะค่ะ อย่างไรก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งต่อไปอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ หนาวมากๆค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งออกมาเดินเล่นนิดหน่อยกับฮันเตอร์นะคะ ฮันเตอร์เอาไปไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดามติ้งก็จะกลับแล้วนะคะ ที่นี่เชสเตอร์แมร์นะคะ เชสเตอร์แมร์อยู่ห่างจากแคลการีก็ประมาณ 15 กิโลค่ะ มาดามติ้งออกมาเดินเล่นที่นี่ เมื่อก่อนตรงจุดนี้ ช่วงซัมเมอร์มาดามติ้งจะพาฮันเตอร์มาเดินเล่นค่ะ ด้านโน้นด้านหลังมาดามติ้งค่ะ วันนี้ไม่ได้เก็บภาพตอนที่เอาฮันเตอร์มาเดิน เพราะว่ามันหนาวค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เดินเสร็จแล้วก็เอาฮันเตอร์ขึ้นไปไว้บนรถเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดามติ้งก็จะมาเก็บภาพนิดหน่อย มาดามติ้งได้ 1,000 ซับแล้วนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งค่ะ ช่วยให้มาดามติ้งได้ 1,000 ซับสไครบ์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึง 1,000 ซับแล้วค่ะ ถึงหลักกิโลแล้ว แต่ว่า hour ยังไม่ได้นะคะ มาดามติ้งยังไม่ถึง 4,000 hour นะคะ ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆต่อไปนะคะ ช่วยดูช่วยติดตามให้กับมาดามติ้งอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูทางเดินคุณผู้ชม เดินยากมากๆเลยค่ะ กำลังเป็นไอซ์ เดินแบบนี้ล้มหัวแตกแน่ค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งก็กลัวใส่บูท ใส่บูทมา พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของจัสเตอร์แมร์นะคะ จัสเตอร์แมร์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุมชนใหม่เพิ่งขยายตัวออกมานะคะ แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง อันนี้คือห้องสมุดของ Chestermere นะคะ เป็นห้องสมุดค่ะคุณผู้ชม ด้านโน้นก็เป็นแม่น้ำนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว จุดที่เห็นโน้นนี่ค่ะ คือทาง จุดที่เห็นคือ dog park นะคะ เป็นสนามให้หมาวิ่งเล่นนะคะ เอาหมามาปล่อยวิ่งได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือ Chestermere Public Library ค่ะ